การปักคัทเวิร์ก อุปกรณ์นะคะก็มีกรรไกร ดินสอไม้บรรทัด ผ้าความยาว สิบห้า เซนนะคะ ความยาวตรงนี้นะคะ สิบห้า เซน ด้ายแล้วก็เข็มนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มจากการสนเข็มนะคะ ให้จับปลายด้ายให้สั้นที่สุดนะคะ ในมือแบบนี้ แล้วก็หันรูเข็มลงนะคะ ดันเข็มลงนะคะ จับปลายด้ายไว้นะคะ ก็จะได้เข็มนะคะ หรือว่านักเรียนจะใส่ตามที่นักเรียนถนัดเลยก็ได้นะคะ กะความยาวให้พอประมาณนะคะ มัดปมด้ายนะคะ จับไปได้สองเส้นประกบกัน วนกับนิ้วนะคะ จากนั้นใช้นิ้วใช้นิ้วโป้งนะคะ คลี่ออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วกลางนะคะ จับไว้แล้วก็ดึงค่ะ ก็จะได้ ปมด้ายนะคะ หรือว่านักเรียนจะมัดตามที่นักเรียนถนัดเลยก็ได้นะคะ จากนั้นพับสันทบนะคะ ประมาณ สองถึงสาม เซน รีดเลยค่ะ เราจะเริ่มจากนะคะ จุดจุดเริ่มต้นนะคะ ตรงสันทบตรงนี้นะคะ ให้ห่างจากริมผ้ามานิดนึงนะคะ จากจุดเริ่มต้นวัดขึ้นไปนะคะ หนึ่งเซน จุดจุดเริ่มต้นของ เส้นข้างบนนะคะ จากนั้นนะคะ จากเส้นข้างบนนะคะ จุดเริ่มต้นเส้นข้างบนนะคะ วัดไปหนึ่งเซน หนึ่งเซน จนสุดปลายผ้าเลยค่ะ พอสุดปลายผ้าของเส้นข้างบนแล้วนะคะ แล้วก็จุดข้างล่างหนึ่งเซนเหมือนกันค่ะ จนสุดปลายผ้าเลยเหมือนกันนะคะ หนึ่งเซน หนึ่งเซนนะคะ อ่าพอจุดเสร็จนะคะ เราก็จะได้ผ้าแบบนี้นะคะ จุดข้างบนแล้วก็จุดข้างล่างจะเท่ากันขนานกันนะคะ ปิดก่อนเลย เราจะเริ่มเย็บนะคะ จากแทงเข็มขึ้นมาจากข้างล่างผ้านะคะ ตรงสันทบนะคะ ให้ห่างจากจุดเริ่มต้นตรงสันทบนิดนึงนะคะ แทงขึ้นมา แล้วก็แทงเข็มกลับลงไปตรงจุดที่หนึ่งของเส้นข้างบนนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ ยังไม่ต้องดึงนะคะ ให้แทงเข็มขึ้นมา ที่จุดที่หนึ่งของสันทบตรงนี้นะคะ แทงขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ โดยเอาเข็มนะคะ คล้องเส้นด้ายแบบนี้ก่อนนะคะ ค่อยดึง เราจะจับผ้านะคะ จากนั้นเราจะกลับผ้าจากผ้าแบบนี้นะคะ ให้สันทบนะคะ หันขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะแทงเข็ม ลงที่ จุดที่สองของเส้นข้างบนนะคะ มันก็จะกลายเป็นเส้นข้างล่างตรงนี้แล้วนะคะ แทงลงตรงนี้ แทงขึ้นตรงสันทบ อย่างนี้นะคะ แทงขึ้นตรงๆตรงสันทบ ให้เข็ม ทะลุข้างหลังเลยนะคะ แทงขึ้นแล้วก็ เอาด้ายคล้องตรงนี้นะคะ จากนั้นดึงค่ะ แทงเข็ม ลงตรงๆนะคะ ที่จุดถัดไป แทงขึ้น จุดถัดไปของสันทบค่ะ แทงขึ้นตรงๆนะคะ เอาด้ายคล้องแล้วก็ดึงค่ะ แทงลง จุดถัดไป แทงขึ้นจุดถัดไปของ สันทบนะคะ คล้อง แล้วก็ดึงค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ตรงสันทบนะคะ ก็จะเห็นเส้นด้ายตรงนี้ตรงสันทบแบบนี้นะคะ ทำเรื่อยๆจนสุดปลายผ้าเลยนะคะ พอทำจนสุดปลายผ้าแล้วนะคะ ให้แทงเข็มกลับลงไปที่ใกล้ๆจุดที่ แทงขึ้นมานะคะ ตรงสันทบตรงนี้นะคะ แทงให้ทะลุข้างหลังเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เข็มออกตรงไหนสะกิดผ้านะคะ ตรงข้างหลังตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมสะกิดผ้า หนึ่งถึงสองเส้นนะคะ สะกิดผ้า แล้วก็วนเข็มนะคะ หนึ่ง สอง สามรอบนะคะ แล้วก็ดันเข็มขึ้นนะคะ ใช้มือนิ้วโป้งจับไว้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ก็จะได้ปมผ้านะคะ จากนั้น ตัดเลยนะคะ ก็จะได้การปักคัทเวิร์กนะคะ ข้างหน้าผ้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังผ้าก็จะเป็นขีดขีดเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ